สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะมีรถสวยๆดีๆมาฝากทุกคนให้ได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ Mitsubishi Lancer นะคะ คันนี้รถปี ศูนย์สาม นะคะ มีเล่มมีชุดโอนครบเลยนะคะ เชื้อเพลิงใช้น้ำมันเบนซินนะคะ แต่งจัดนะคะ จัดทรงมาสวยๆนะคะ ท่อดังเพราะๆนะคะ แอร์เย็นค่ะ เพลงเพราะนะคะ ช่วงล่างดี เครื่องเกียร์ดีหมดนะคะ แม็กขอบ สิบห้า นะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแต่งนะคะ คันนี้ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถมือสองขายตามสภาพนะคะ ใครสนใจก็สามารถที่จะไปดูรถได้เลยนะคะ รถอยู่ที่สวนสยามนะคะ รามอินทรา เจ็ดสิบสี่ ค่ะ เบอร์โทรคนขายเราก็ใส่ไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคยแล้วนะคะ ใครสนใจก็สามารถที่จะโทรนัดเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ คันนี้ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ ทุกคนสภาพตามรูปเลยนะคะ พิจารณารูปกันไปก่อนนะคะ ก่อนไปดูรถตัวจริงค่ะ จะได้ไม่ได้เสียเวลากันนะคะ ก็ห้องเครื่องก็ยังสวยๆอยู่นะคะ ทุกคนก็ตามนี้นะคะ ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่เจ้าของรถตัวจริงนะคะ หากสนใจในรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถโทรหาเจ้าของหรือคนขายได้โดยตรงนะคะ เราใส่เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ